สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผสมเกสรฟักทองด้วยกัน เราจะไปเรียนรู้ว่าดอกไหนเป็นดอกตัวผู้ ดอกไหนเป็นดอกตัวเมีย เราจะเห็นเกสรของดอกตัวผู้และก็ดอกตัวเมียไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ ผมจะให้ดู ที่เป็นดอกตัวผู้นะครับ ให้ดูดอกตัวผู้ก่อน นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น ก้านยาวๆขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นช่อดอกยาวๆ ข้างในครับก็จะเป็นเป็นเกสรตัวผู้อยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ เป็นดอกตัวผู้ครับ นี่เลย คราวนี้เราจะไปดูดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวผู้จะมีเกสรที่เป็นยาวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็นดอกตัวผู้นะครับ คราวนี้เราไปดูดอกตัวเมียกันครับ นี่เลยนะครับ ดอกตัวเมีย นี่ครับ สังเกตดอกตัวเมียนะครับ ก็จะมีรังไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูรังไข่ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ครับ เป็นรังไข่ ซึ่งตัวผู้ไม่มี นะครับ เป็นเหมือนกับลูกเล็กๆอยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนกับลูกเล็กๆอยู่ที่ ตรงโคนโคนดอกนะครับ อันนี้เรียกว่ารังไข่ ถ้าเป็น ดอกตัวเมียจะมีรังไข่ คราวนี้เราจะมาผสมเกสรเอาเกสรของดอกตัวผู้มาใส่ลงไปในเกสรของดอกตัวเมีย ซึ่งจริงๆแล้วก็ ให้ผึ้งให้แมลงภู่นะครับ เป็นคนผสมให้ก็ได้ แต่ว่า เราอยากจะให้มันชัวร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองผสมเกสรกันดู วิธีการผสมเกสรนะครับ เราก็ตัดดอกตัวผู้ออกมา แล้วก็ฉีก กลีบดอกออกนะครับ นี่ ฉีกเบาๆนะครับ ฉีกกลีบดอกออก ให้มันเหลือแต่เกสรตัวผู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเกสรตัวผู้นี่แหละครับ ไปจุ่มลงไปที่เกสรตัวเมียเลยครับ นี่นะครับ ให้เกสรเขาผสมกัน จุ่มลงไปทั่วๆเลยนะครับ จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานของผึ้งของแมลงภู่นะครับ <laughs> แต่ เราแย่งเขามาทำ มาแล้วผึ้งเห็นไหมครับ นี่ นี่ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราไม่ผสมเกสรให้เขา ผึ้งไม่ผสมเกสรให้เขา แมลงภู่ก็ไม่ผสมเกสรให้เขา ดอกตัวเมียนี้ก็จะเหี่ยว แล้วก็ลูกเล็กๆที่อยู่ข้างหลังที่เราเรียกว่ารังไข่นะครับ มันก็จะหลุดไป เราจึงต้องมาผสมเกสรให้กับเขานะครับอ่าตอนนี้เริ่ม เริ่มมีผึ้งมาสามตัวแล้วนะครับ เวลาทำเนี่ยให้เราทำในตอนเช้านะครับ ทำในตอนเช้าจะดีที่สุดนะครับ ช่วงเช้าๆ
ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ